กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคโนฮะกันทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กันในช่องคามุย Channel นะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นเกม Fishing God กันนะครับของค่ายสเปซนะครับทุน หนึ่งพัน point นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับที่ห้อง Expert นะเดี๋ยวเราเข้ากันไปเลยนะครับ อยู่กันที่ด้านขวาล่างนะเดี๋ยวเราปรับกันที่ปืนสิบ point นะครับแล้วก็เล่นกันไปนะครับ ตัดกันไปตอนนี้ยังไม่ได้อะไรเลยหมดไปจะห้าร้อย point แล้วนะครับได้มาตัวเดียวด้วย โคตรแย่ครับอีกหนึ่งร้อย point ยี่สิบ point อ่ะแมงกะพรุนครับผมลูกชิ่งไปโดนนะครับช็อตอย่างนี้ได้ดีหรือเปล่า ช็อตอย่างนี้อ่ะสามร้อยนะครับได้ไม่เยอะนะครับเอาหกร้อยครับผมปาวานนะครับบทจะมาง่ายก็ง่ายเหลือเกินนะ ตอนนี้ยังไม่มีกำไรนะครับได้อีกเจ็ดร้อย point ครับผมน้องปาวานมาอีกตัวนะ นี่เราก็ใส่กันไปก่อนนะครับ ยังไม่ดีนะครับเพราะยังไม่มีกำไรปักเป้า ปักเป้าหน่อยโอเคห้าร้อยนะครับเห็นอย่างนี้ก็ห้าร้อย point นะปักเป้าใหญ่เนี่ย ถือว่าคุ้มอยู่นะครับตอนนี้เราก็ใกล้จะหมดกันแล้วนะครับผมอุ้ย โอเคครับ เหลืออยู่เก้าสิบเก้านัดสุดท้ายครับผม เอาปักเป้าครับห้าร้อยมาช่วยชีวิต เอาว่ะไปครับไหลไหลทางนี้ไหลมังกรฟ้ามา มาครับ ไม่ไหลยาวนะครับแต่ได้อยู่นะครับมาแบบเกิดเลยแหละ ตอนนี้มีทั้งทุนทั้งกำไรอยู่นิดหน่อยนะครับปากกระเป้าอีกห้าร้อยอีกแล้วครับผมชอบมาเงียบๆเนาะ อ่ะแล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะเข้าร่วมหมู่บ้านโคโนฮะเนี่ยก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมแล้วกดที่ลิงก์รับทรัพย์นะครับคุณยิ่งชวนเพื่อนเพิ่มคุณก็ยิ่งได้เพิ่มไปด้วยนะ แมงกะพรุนดอกนี้ครับเก้าร้อยนะครับผมมานิ่งเงียบแต่ได้เยอะครับ โอเคไปกันต่อนะครับผม กำไรก็ยังมาไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็ต้องเล่นกันดีๆหน่อยนะมันมาไวไปไวนะครับวันนี้ก็ไม่น่าดี อ่าปลามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เอา มาดีไม่ไหลจะได้อยู่นะครับคุ้มทุกดอก โอเคอีกสี่ร้อยครับผม เดี๋ยวเราก็ใกล้จะพอกันแล้วนะครับอุ้ยหนึ่งพัน point กับสี่ร้อยครับเอาจัด มามา เฮ้ยตอนสุดท้ายนี่โคตรเอาอ่ะพอแล้วกันครับเหลือเศษอยู่อ้าวได้ปืนสว่านครับ แล้วกว่าจะเคลียร์เศษนะครับผมยิงกันไปนะครับ ชิวๆและเราได้กำไรที่พอใจแล้วนะ โอ้โหได้สามร้อยแปดสิบโอเคเหลือเศษอยู่อ้าวหกร้อยห้าสิบมาง่ายจัดอ้าวหกร้อย สกิดโดนสกิดโดนโหดจัด เหลือเศษอยู่หน่อยนึงอ้าวอ้าวอีกหนึ่งพันนี่มังกรทองครับ ตอนจบบอกเลยโคตรเกิด ถ้าสกิดอะไรเป็นโดนนะครับผมก็จบกันมาที่ สี่พันห้าร้อยสิบ point นะครับผมสำหรับกำไรของเรานะครับแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
ควันจากบุหรี่ที่คุณสูบมันลอยมาเข้าจมูกผมเป็น second hand smoking คุณเป็น smoker นี่นา สโมสรพนักงานสูบยา ผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินเข้ามาในพื้นที่ที่เขาห้ามสูบบุหรี่และคุณก็เดินเข้ามาเพื่อหยิบบุหรี่และจุดสูบ